ขอขอบคุณเสื้อฮะ เท่ๆ ทรงสวยเป็นเสื้ออะไรนะคุณแคมป์
เป็นอ๋อเป็นเสื้อคอปกแบบขอบ
ใครสนใจอยากเท่พวกเรานะกดตะกร้านี้ได้เลยนะ
ทำไมผมไม่ได้อะ
ฮะ
ผมไม่มีเลย
เดี๋ยวซื้อให้
เดี๋ยวซื้อให้เดี๋ยวผมซื้อให้
ตรงนี้เสื้อตัวนี้มันจะมี detail ตรงนี้เห็นไหม
เป็นพนักงานเงินเดือน <laughs> แล้ววันนี้ฮะเป็นแกงส้มไม่ดูสูตร
ส้ม จ้า
วันนี้ได้เชฟ2คนมาเป็นเชฟแคมและเชฟหมิงฮะจะมาประชันกันว่าแกงส้มแบบห้ามดูสูตรวันนี้ห้ามดูเลยนะไปเลยดีกว่าซื้อของ
โอเค
มาแล้ว นี่ฮะทุกคนครับผมปูอลาสก้าอันนี้ของแท้ใช่ไหมพี่เป็นปูน้ำก่อย อร่อยไหมอร่อยไหม
พี่ไม่ชอบนะ
พี่ไม่ชอบมากไม่ชอบไม่กิน อ่ะลูกชิ้นเอ็นเนื้อแล้วกัน2อัน2อันน่าเกลียดปะ
เดี๋ยวซื้ออย่างอื่นอีกเนาะ
สองอันอ่ะสองอันนะสองอันสองอันแล้วก็ทีนี้เดี๋ยวมีคนซื้ออีกเป็นพันไม้เลยอ่ะเขาบอก
จริง
แอบถามด้วยว่ะ
เฮ้ยได้เหรอ
ถ้าผมซื้อพี่2ไม้แล้วอ่ะแกงส้มใส่อะไรบ้าง แกงส้ม กะปิใส่ไหมแกงส้มกะปิใส่ไหม ใช่ แต่พรุ่งนี้มาฟังใหม่แล้วกัน
ห้ามดูสูตรไป
เอ้ยห้ามเอาไปก็ได้
คุณต้องไปเองแล้วห้ามถามด้วย
ห้ามถามด้วยเหรอ
ห้ามถาม
มึงว่าไอ้แคมมันถามปะ
ไม่ถามไอ้แคมป์มัน สุจริต
เฮ้ยยัง ไม่เปิดเลย
อ๋อปลาเลยนะปลาช่อนเหรอ
ปลาช่อนลุยสวนร้านนี้
มาแล้ว ไอตัวนี้มันคืออะไรล่ะครับ
อันนี้คือน้ำพริกแกงส้มมันก็จะมีพวกพริกแห้งมีหอมแดงมีกระเทียมมีอะไร
น้ำส้ม ครับ แล้วก็มีน้ำมะขามเปียกด้วยใช่ไหม
แล้วก็มีเป็นปั้นแบบอย่างนั้นนะตัวเองต้องไปใส่น้ำร้อน
อันนี้เหรอ
ใช่
อ๋อ
หรือว่าถ้าจะเอาง่ายก็เป็น
เอาแบบง่ายเลยครับ
เทได้เลยโอเคได้
กินอะไร
ซาซิมิเกี๊ยว
ซาซิมิเกี๊ยวเอาแห้งหรือน้ำครับผม
เอาน้ำครับ
เอาแห้งแต่ไม่ได้กินน้ำ
อ่า
โอเคเราเล่นเอาส้มคั้นไม่ใส่น้ำเชื่อม
อ่า
คัน
สับขาหลอกเขาเรียกว่าเมสซี่
คนที่ชอบกินน้ำส้มนะ
ใช่คือนางเอกสมัยก่อนเขาก็กินน้ำส้มกันนะ
อ๋อเสียงถึงดี
โหเอลดี
เนาะ
เต้นเก่งไง
อ๋อ
จบแล้วมาร้านเดียวเครื่องมีอยู่แล้วเดี๋ยวซื้อกุ้งเดี๋ยวซื้อกุ้งต่อ กุ้งจ้า เรียบร้อย
หรือผัก
รู้ยังว่ามันต้องใช้ผักอะไรบ้าง
อันนี้อะไรจ๊ะ
ว่านเหรอ
โดนแล้วโดนแล้วไง
โดนแล้วโดนแล้ว
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมไม่ซื้อก็ได้ครับ ซื้อเอาที่หวานที่ดีกว่าที่เดียว
เออ
เฮ้ยคุณเป็น คู่ต่อสู้ผมในคุณมายืนทำไร
ทำอะไรกันล่ะครับ
ออกมาดูแม่ค้าไม่ใช่ซื้อผัก
เออผัก
ซื้อเสร็จแล้วครับผมหยุดการซื้อแล้วผมไม่ซื้อก๊อปผมไม่ตาม
อ๋อ จริงเหรอ
จริงเหรอ
คุณเสร็จหมดแล้วเหรอ
ใช่เสร็จแล้ว
คุณถามเขาปะเนี่ยว่าใส่อะไรบ้าง
ไม่ได้ถาม
ห้ามถามนะเว้ย
ไม่ได้ถาม อืม
ดึงหน้าเหรอ
เฮ้ยคุณไม่ใส่เหรอถั่วฝักยาว
อืม ใส่เขาใส่
อันนี้จ้ะ
จริงเหรอเขาใส่เหรอ
สูตรใครสูตรมันอยู่วะ
อ๋อมันใส่ได้นี่หว่าเนี่ย เออดี ไหน
เอาแตงโมด้วยจ้ะ
ของคุณไปต่อใช่ไหมโอเค
คุณได้ถามใครไหมเนี่ย
ไม่ได้ถามเลย
แน่ใจนะ
เออถามทำไม แกงส้มมันยากอย่างไรวะ
อ่า เดี๋ยวกูไปร้านพี่คนนี้ดีกว่าพี่คนนี้สนิทกับผมเลย
ตัวจริงไหมคนเนี้ย
พี่ตุ๊กกี้
อุ้ย
เอาพริกแกงส้มจ้ะ
อย่าบอกนะมึงร้านเนี่ย
อุ้ย
ใช่มีสองเจ้าวันเนี้ย
เอางี้อีกอันนึงไม่ต้องซื้อ
ทำไมอ่ะ
ผมแบ่งให้
อะไรอ่ะ
นี่ไง
ปลาร้า
มะขาม เตือนเฮีย
คุณซื้อน้ำมะขามเป็นขวดเหรอผมใช้มะขามที่ยีเอง
เออ
คือมะขามที่ยีเองมันจะสดใหม่กว่าใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะ
นี่เห็นนะ
เออ
มันอยู่ที่อะไรรู้เปล่า
อะไร
ผงชูรส
มีกะปิไหมนะ
กะปิมันจะมีเป็นกระปุกอย่างเดียว
กะปิเป็นกระปุกนี่ของจอง
อืม
ใช่
อ่ะ
เป็น48 บาทจ้า
แล้วของคุณมีเนื้อสัตว์ไหม
มีดิ
เฮ้ยมีได้ไงอ่ะ
อันนี้เขายัง
เนื้อสัตว์อยู่ที่อยากจะใส่อะไรก็ใส่เอง สูตรผมมันไม่ใส่ผงชูรส
จริงเหรอ
ไม่ใส่ให้เห็น
เย
อ๋อไอ้เหี้ยสาเหรอ
้ แล้วผมใส่เนื้อปลาเมื่อกี้ดูดิอันนี้ปลาอะไรจ๊ะคุณถามใครเนี่ย อันนี้ปลาอะไรจ๊ะแกงส้มปลาอะไรเหรอซื้อครับ
อร่อยหมดเลยครับ
งงครับ
อร่อยหมดนะครับถ้ามันเป็นปลาหัวใครอะครับ
เออ
งั้นซื้อกุ้งดีกว่า
เอ้า ใส่กุ้งเหรอ
ใส่กุ้งนะใส่กุ้งใช่ไหม
อ๋อซ้ำว่ะ
เฮ้ยจริงเหรอมึงซื้อกุ้งเหรอ
เออกูซื้อกุ้ง
งั้นผมเอากุ้งแม่น้ำอ่ะเอาดิ ยังไงตัวนี้สดไหม หัวมันอันนี้มันส่งนักเรียนมั้งเนี่ย
โอเค
กูโดนแล้ว
อุ้ย
อันนี้คนขายกุ้งเลือกให้เองเลยนะเว้ย
ผม
อ่า
ขอหัวได้ไหม
ได้
อยากกินมันน่ะ
คุณซื้อไปกี่ตัวเนี่ย
อุ้ยขอบคุณครับ
ซื้อไปนิดหน่อยเผื่อเอาไปทำอย่างอื่นด้วยไง
โอ้
เอาเท่านี้จ้ะ3ตัวได้ไหมจ๊ะ3ตัวล้มเลยกูบอกเลย
โหย อ๋อ
โอ้โหเล่นแพงด้วย
อ่า
ไม่ขึ้นเลยอ่ะ
เฮ้ย ทางนู้น
เฮ้ย
อ๋อ
กวนตีน
เดี๋ยวมารอบหน้าคุณต้องมีอะไรติดไม้ติดมือนะเขาอุตส่าห์เลือกให้นะ
ชอบกินลูกชิ้นไหมจ๊ะ
นี่ที่เราซื้อมานะจ๊ะก็จะมี กุ้งแล้วก็มีเครื่องที่เอาไว้ทำแกงส้มนั่นแหละ
คุณต้องไป
แต่ว่า
ล้างกุ้งก่อนปะ
ล้างกุ้งแล้วผมก็มีอีกผมไม่ได้หยุดแค่นั้นนะ
คุณเพิ่มเหรออะไรอะของอร่อยเหรอ
มี ไม่อร่อยหรอก มีกะหล่ำปี
นะ
กะหล่ำปี
อ๋อจะใส่กะหล่ำปีด้วยเหรอ
แล้วก็มีนี่เห็ด
เฮ้ยเห็ดอร่อย
เออใช่เขาเรียกว่าเห็ดอะไรวะเห็ดเข็มทอง
ไว้ทอดเนี่ย เข็มทองชุบแป้งทอดกินดีกว่าปะ
หัวกุ้งนี่ไม่เอาหรอก
เฮ้ยคุณทิ้งเหรอ
เออแล้วคุณจะไปทำอะไร
พี่มันทิ้งหัวกุ้งพี่
เอาไปจะเอาแม่คุณจะไปทำอะไรจะได้เก็บไว้ให้
มันกินได้มันก็ต้มทั้งหัวกุ้งไงเออหัวกุ้งทอดอ่ะ
ขี้เกียจ
เอองั้นทิ้งไป
เดี๋ยวผมรอกินกุ้งแม่น้ำของคุณหมิงเขาอยู่อะ
มีแรงลุกขึ้นมาทำหรือเปล่า
ถ้าทำพร้อมกันก็ไม่ได้ด้วยเดี๋ยวภาพมันไม่สวยไง
อ๋อกลัวภาพไม่สวย
มันนั้นมันจะวุ่นวายอ่ะ
อืม
แล้วเราก็แกะกุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ไหนคุณบอกว่า คุณจะ มายืนคุยกับผมไง
ตอนนี้ ผม กำลัง
โอ้ทุเรศนะจะซิงเนี่ย
อืม
แม่งไม่ได้ล้างเลย
ก็หน่วยล้างไม่ไหวอะ
อ๋อ เห็นชอบไงก็เก็บไว้ให้ซะหน่อย
อืม
แล้วมันก็อยู่ที่เครื่องปรุงแหละต่อจากนี้ไปอ่ะ
อ๋อผักคือผักคุณใช้แค่กะหล่ำกับเห็ดเหรอ
เคยกินที่61อ่ะเขาก็ใส่แค่นี้นะ
มีกะหล่ำอีกนะ
เอออ๋อไอจากไอเนี่ยเหรอ
กะหล่ำฉีกอะจากลูกชิ้นอะ
เติมน้ำปุ๊บเราก็รอน้ำร้อนเราก็เริ่มได้เลย
อ้าว
ไม่เคยทำอ่ะจริงๆนะ
แล้วมีพริกแกงปะ
แกมีซื้อมาแล้ว
โอ้ยข้าเป็นอะไรช่วยด้วยพระเจ้าโอ้ย
เล่นเกมมากไปไง
เกิดอะไรขึ้นอย่าร่างกายข้า
เล่นเกมมากเกิน
อืม
นี่เราได้กระหล่ำจากร้านปูอลาสก้านี่
อ่า
ดีปะ
ดีดิ
เออ แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บจากตู้เย็นด้วยเดี๋ยวเราใช้ให้มันมีความแบบหอมหอมนัวๆหน่อยจะเป็นยังไง
จริง
นะ
อืม
เนี่ยมีคนคุยด้วยดี
อืม
เราก็ใส่พริกแกงไปก่อน
ต้องรู้ก่อนว่ามันเข้มแค่ไหนอะ
เยอะไปวะเยอะไปป่ะไม่รู้นะครับคุณผู้ชมทางบ้าน
ไม่เยอะหรอก
เป็น หำลังใจให้ผมด้วย
กำลัง
อ๋อ อู้ แม่ง กินมาเลยว่ะเนี่ยมันส้มแล้วเนี่ยจบ
ลองชิมหน่อย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยววะ
กลัวไม่สุกเหรอ
แบบมันยังไม่รู้เรื่องรู้เรือราวไงคนไทยมันต้องอะไรอะสตองเทส
สุกอยู่แล้วพริกแกงอ่ะ อืมรสจัดหน่อย ได้นะ
มันกำลังเนี่ยเขาทำมันทำหม้อเล็กอ่ะอ๋อผมมีอันนี้ด้วยผมลืมไปผมไม่ได้ใส่แค่กุ้งไง
คุณเพิ่มความอร่อยเหรอ
อร่อยแน่
ไหนคุณใส่อะไร
หมูสามชั้นซีไลท์
โอ้ยมึงเอาของในบ้านได้ไง
เอาของมาได้ไงก็มีอยู่แล้วเนาะ
เออ
น้ำมะขามเปียก
อืม
กินแบบมะขาม
ใส่ไปช้อนนึงก่อนเหรอ ช้อนใหญ่ๆเลยนะใช่ปะ
เออมันต้องมันจะออกเปรี้ยวใช่ไหมล่ะ
อืม แกงร้านนี้เขาดีนะ
อืม
พี่แกงเมืองนนท์รู้จักปะ
เขาบอก
ผมพูดไปอย่างนั้นแหละ
ไอ้สัตว์
ได้อยู่นะ
ดีนะ
เออแล้วเมื่อไหร่คุณจะต้มผักอ่ะ
เออว่ะอุ้ยคุณบอกเนี่ยคุณแอบบอกนี่ผมนี่เกือบลืมไปแล้วนะ
เฮ้ยลืมผักได้ไง
มันจะออกมันจะได้หวานใช่ไหมล่ะมีความหวาน
เออน้ำค่อยชิม
เออ ทำขายได้เลยอ่ะฮะแค่ชุดเราดูไม่สะอาดแค่นั้นเอง
เออ แค่ผักก็ผิดแล้ว
เหรอ
อืม แสบปาก ขาดเปรี้ยวเหรอ
ขาดเปรี้ยว
อืม ขาดหวานไหม
ขาด
เออนั่นเดี๋ยวค่อยใส่นะ อืมมันทำเป็นเว้ย
น้ำปลาน้ำปลา
ปลานี่ขาดไม่ได้เลยนะ
อืม นี่ขาดไม่ได้
อันนี้อะไร พ่อใหญ่ซู
พ่อใหญ่ซู
โห หมดเลยเหรอ นี่มือหนักเว้ย
นิดนึงนิดนึง
นำร่องไปก่อนช้อนหนึ่ง
นำไปก่อนนำไปก่อน
ไม่บีบเพื่ออะไรอ่ะ
ให้มันแตกออกจากกันไง
อ๋อถ้ามันลงไปมันละลายไม่ได้ใช่ป่ะ
เพื่อมันเกาะเป็นก้อน ทำหม้อเล็กแบบว่าเดินเอาไปให้คือแบบเพื่อนบ้านได้
อืม แต่สีใช่อยู่นะสีมาแล้ว
รสดี
รสดีต้องไปด้วยเหรอ
รสดีต้องไปด้วยให้มันมีกลิ่นหน่อย
ไหนผมขอลองหน่อยดิ
เดี๋ยวผม
อ๋อข้ามขั้นเหรอ
เออ มันจะได้มีความ
ให้จิ้มให้ชิมตอนอร่อยเหรอ
อ่ะลอง เป็นไง
ไม่เค็มวะจาน
เค็มเหรอ
เค็ม ขาดเปรี้ยวกับหวานหวานนะขาดเยอะเลย ไม่เค็มเหรอเค็มนะ
เก็บ
เปรี้ยวหวานนะ
สตองเทป
อืม
เดี๋ยวต้องตอนสุดท้ายเดี๋ยวต้องให้อาจารย์เจมส์ชิมตอนสุดท้ายแล้วนี่หว่า
คุณทำให้ดีแล้วกัน
เออ
อย่าทำให้ผมผิดหวัง
โอ้โห
นี่ใส่อะไรเนี่ย
น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลเพิ่มนิดนึง
เดี๋ยวพอมันไปนัวเดี๋ยวจะพาไปแหลมแหละ
แต่ผมว่าพริกแกงแม่งพอละนะ
โอเคอ่ะ
มันจะยิ่งใส่แล้วยิ่งเค็มป่ะ
เออ พริกแกงโอเคนะแบบว่า นี่แหละ
อืม
ว้าว
เฮ้ย ไม่เชื่อจนกว่าจะได้ลอง เป็นสามชั้นหรือเป็นเบคอนมันนะ
สาม เดี๋ยวค่อยใส่กุ้งที่หลังเลย
อืม
กุ้งลงแป๊บเดียวพอ ชึบชึบ
อืม
นะ
อืม น่ากินน่ากิน
เนี่ย เสร็จแล้วเนี่ย
แล้ว
จานใส่กุ้งเนี่ยจบแล้ว
เอาดิเอาตักข้าวเปล่าให้ตัวหนึ่งเลย
โอเค ไม่เห็นมีคนนอนเล่นเกมเลยวะ
ได้นอนหลับ
ป้าบ
อืม
ดีปะ
ดีดิ
ดี
ผักน้อย
โอ้ย แป๊บเดียวก็สุกแล้วกุ้งอ่ะ แกงส้มก็คือส้มจริงนะเนี่ย
อืม
พอแล้ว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 ปิดเตานะฮะ
พอแล้วเออพอแล้ว เออ
เอานะครับปิดเตาแล้วนะครับ น่ารับทาน
ว้าว เขาทำเสร็จแล้ว ถึงที่คุณละ
ก็เดี๋ยวทุกคนนะครับก็รอ
ทางนี้
ทางนี้
เออ
เดี๋ยวรอให้ผมทำเสร็จก่อน
อ่า
แล้วผมขอลองชิมเลยได้ไหมเดี๋ยวมันไล่หวัดเดี๋ยวนะอันนี้แกงส้มหรือนี่เนี่ยซุปกิมจิฮะ
แกงส้ม
เหรอ
เออ
ถ้าซุปกิมจิผมก็ใส่กิมจิดีครับ
เออ
อืม
อ่ะ
ทำไมแกงส้มมีสามชั้นด้วยเฟี้ยวเหรอ
เออ
ก็ซิ่งอยู่
เออแต่เหมือนกิมจิอยู่นะเหมือนซุปกิมจิ
ก็ถือว่าซิ่งอยู่
เอาความจริง
ก็พอได้
โอ้โห
อ๋อได้ว่ะ
งั้นเราก็ ใช้เป็นเนี่ยมะละกอก่อนแล้วกันนะ
เฮ้ย นั่นมัน
ฮ่าโอ้ยไม่มีแรงแห่อะไรสักมาไวๆเลย
ทำสู้ให้ได้แล้วกันนะไปล้อเขาเป็นซุปกิมจิอะ
เอา
ทำให้อร่อยกว่าเขานะ
มีที่ปอกขูดอย่างนี้ไหม ผมจะมาขูดหน้าเองหน่อยให้มันตื่น
เฮ้ย โอ้ ไปอาบน้ำไป จะได้ตื่นไป
มา เอาละไปแซ่บหน่อยใส่มะละกอลงไปโอ้ยอย่าลืมใส่กุ้งแห้งปลาฉันละดีพี่ที่ทำมาก็ง่ายแล้วบอกให้เราไปนี
นี่เริ่
้
มสงสัยแล้วว่าไอ้นี่มัน energy เยอะหรือว่ามันบ้า
บ้า อืม
เนี่ยแต่ผมรีบทำนี้เสร็จเฮ้ยใครให้เอาลูกปัดมาใส่ไว้ข้างในเนี่ย
โกรธโกรธโกรธ โกรธโกรธ
ไอ้ยีนี่แอบขำเราทำเป็นหม้อเล็กๆนะก็อยู่กันเล็กๆก็ไม่ต้องกินอะไรกันเยอะแยะหรอกเพราะว่าจะกินเยอะๆไม่ดีนะเพราะว่าเป็นสร้างเซลล์มะเร็งนะ
กินเยอะๆเดี๋ยวคุณได้กลับบ้านช้าไง
เออไอ้เหี้ย นี้แล้วกันเนาะ
คุณใช้สองฝั่งเลยเหรอ
ใช่ คือวิธีการหั่นน่ะ
อืม
มันต้องหั่นให้มันมีขนาดที่พอดีกันเพราะว่าถ้าหั่นไม่เท่ากันเนี่ยมันจะทำให้มันสุก
อืม
ในเวลาที่ไม่ถึงกันไง
ผมทำเสร็จแล้วผมดูได้
อ๋อ
เออ
ผมอยากทำเสร็จมากเลยอ่ะ
เอาแล้วให้กูทำก่อน
เออเดี๋ยวที่คุณจะเริ่มก่อน เป็นเว้ย
อันนี้กระต่ายไม่ชอบกินเท่าไหร่นะเพราะว่ามันกาก
นี่ อ๋อ
ผมต้องแบบวัตถุดิบสดๆหน่อยนะ
อืม
อืม
เพราะว่าเดี๋ยวผักร้านนี้ก็ไปซื้ออีกนะเพราะว่าแม่ค้าเขาก็คุยดี
เขาสวย
ไม่ใช่
กูเห็นแล้วกูรู้เลย
ผมเห็นว่าผักมันสดในร้านเนี้ย
เจ้าชู้จริงๆ
นะ
เจ้าชู้ประตูผี
โอ้ยนั่นมันอะไรผัดไทย
หั่นให้มันเท่ากันนะเพราะว่าถ้าหั่นไม่เท่ากันมันไม่สุกไม่เท่ากันไงพี่
เกี่ยวเหรอ
เติมน้ำให้เราเดือดรอๆไว้ก่อนเลยแล้วกันนะ
อ๋อเขาเรียกว่าหอมกระทะ
หอมกระทะหอมกระทะให้กระทะมันมีความไหม้นิดนึงทำให้น้ำมันมีหอมกระทะ
อ่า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 
เฮ้ยคุณเปลี่ยนเขียงใหม่แล้วหรอ
ครับ
ไอ้เหี้ยเอ้ยของยาวแม่งกะว่ะ
ดีป่ะ
นี่แหละแกงส้มที่แท้จริงนะ
อ่า
คุณลูกค้า
อ๋อจำได้แล้วเออมันจะแบบว่านิ่มๆหน่อยใช่ไหม
ใช่ อร่อยอร่อย
คุณเห็นมีดที่วางไว้ในนั้นมาละทั้งหมดอ่ะเอออืม
อืม
ผมจะเอาไปใช้แล้วให้คุณล้าง
ผมจะกรีดยางรถคุณ
โอ้โห
กับกางเกงในทุกตัวในบ้านคุณที่มี
อย่ามันขาดอยู่แล้ว
เคยเข้าห้องน้ำบ้านเขาแล้วเจออะไรแขวนอยู่เหรอ
โอ้โหไอ้เหี้ย กูหันไปนั่นมันจะหอมแก้มกูอยู่แล้ว
ก็จะผัดกะปิก่อนนะจ๊ะ
โอ
อุ้ย้
มันต้องแห้งๆหน่อยนะไม่งั้นเดี๋ยวมันพังหมดแล้วเสื้อเช็คนี่แหละ
เพิ่งโฆษณาไปไม่ใช่
ขอขอบคุณเสื้อฮะเท่ๆทรงสวยนี่ ประมาณนี้หม้อมันเล็กเดี๋ยวมันเผ็ดเกินไป
อืม
เพราะมันมีกะปิอยู่แล้วแล้วเราเติมน้ำมันนิดนึงนะนี่
อ่า
นี่เป็นไงคุณสูตรกู
ภูมิใจปะ ภูมิใจปะ
แถวบ้านผัดให้มันมีอโรมาขึ้นมานิดนึงนะพวกพริกแกงเครื่องแกงอะไรอย่างเงี้ย
อืม คือผสมเข้าไปเลยอย่างเงี้ย
ได้ หอมเครื่องแกงนะผัดแล้วมันจะหอมขึ้นมาเลยนี่พี่น้อง ให้มันติดไหม้นิดนึงนะ
มันจะหอมเนาะ มา
ใส่แม่งไปเลยสัตว์
โอ้ย
นี่
ฟังมาเลย
เปิดทุกอันนะอะเปิดที่ด้วยฮูด ให้ไปเผื่อข้างบ้านเขาด้วยให้ช่างที่เขาทำหลังคาอยู่ข้างบนนะ
เดี๋ยวก็ตกหลังคาเลย เรามาเตรียมกุ้งก่อนไอ้พวกขายังไม่ใช้หรอกนะ
อ่ะ คุณจะไม่ใช่หัวเหมือนอาจารย์แคมป์ปะเนี่ย
เอ้ยใช้ที่วะ
อืม
อันนี้ตัดไปเลยเนี่ย
อ๋อ
ตัวนี้มันให้มันเรียบร้อยไงไม่งั้นมันก็แบบมือสยายไปหมด ล้างแบบง่ายๆเพราะว่า3ตัวคงไม่เป็นอะไรถึงโรงพยาบาลหรอก เฮ้ยไม่ได้การเข้าครัวนี่คือต้องรอให้สะอาด เสร็จแล้วโอ้โหทุกอย่างเตรียมพร้อมไว้อย่างดีแล้วก็อุ่นๆแล้วเนาะ
อืม
น้ำมะขามเข้มข้นนะ
อืม
ต้องรูดหนังมันออกมา
อืม
เขาไปหามาจากไหนวะที่มะขามนี้
โอเคนี้ก็เปรี้ยวไม่รู้จะเปรี้ยวไงแล้ว
ใช่ จัดเลย นะ
ผักเขาเยอะดีนะ
อืม
มีมะระเหรอ
พอแล้วป่ะ ไม่มีมะระ
อันนั้นอะไรมีหัวไชเท้าแล้วก็มีอะไรมะละกอ
มะละกะ
มีมะละกอด้วยเหรอ
ใช่มีมะละกอด้วยเป็นแบบสูตรไทยทางใต้ภาคเหนือ
หมี
เฮ้ย
ขึ้นใต้ลงเรือวิ่งหนีหนีไปแล้วก็หนีไม่พ้นหนีไปจนเมืองชลบุรี
เพลงหรือเปล่าเนี่ย
ไอ้อะไรนะไอ้เนี่ย
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาวนะกาก
อืม นี่ของคุณหมิง รอ
ตอนจังหวะนี้ผมแอบใส่น้ำมะขามลงไปเลยดีกว่าผมใส่ต้นไปต้นหนึ่งด้วยนะ
อืม ให้ไปโตในนั้นเหรอ
ใช่เผื่อมันงอกขึ้นมาไหมเวน ทีเด็ดของคุณยายผมเลยนะอยู่ภาคใต้
อ่ะ
ใส่หัวกุ้งลงไป
เฮ้ย
เพื่อมันมีกลิ่นกุ้งแล้วก็มันกุ้งที่อยู่ด้านในเนี้ย
อืม
ส้มๆเนี่ยมันจะออกมา
อ๋อ
ก็อาจจะกลายเป็นต้มยำไปได้
อ่ะ
โหดำมากเลยนะเนี่ยนี่หลานนาเลยนะถ้าสีดำนะ ไม่หยดทองเท่าไหร่แล้วนะ ใส่ไปหนึ่งก่อนน้ำปลานี่อาหารไทยนี่ใส่น้ำปลาได้
อืม
เพิ่มความข้นนิดนึงเดี๋ยวเราใส่น้ำตาลปี๊บ
อืม อ่ะ
ใส่ไปเลยนี่แหละ
โอเค
จะไหวไหมวะ
ไม่หวานหรอกมันจืดอยู่นะ
นัวนะ
อืม ให้เวลามันหน่อย
เป็นแบบซดๆน้ำใสๆ
อ่าเป็นต้มยำกุ้งไปแล้วใช่ไหม
แกงส้มกุ้งแกงส้มกุ้งแม่น้ำ ใส่แม่
ขาดเปรี้ยวเหรอมันตกเปรี้ยวอยู่เหรอ
ตกเปรี้ยว รสชาติยังไม่ถึงใส่น้ำเยอะไปหน่อยนะพี่ ใส่แม่นี่เลยนะครับผม
อืม ได้เคี้ยวหน่อย
ให้เนื้อมันแตกตรงนี้แหละ
กลิ่นมานะ
แต่กลิ่นเขาถูกต้องเว้ยเออ
กลิ่นมานะมีกุ้งมีกะปิมีเคยอะไรเงี้ย
ใช่
ไม่เคย
เคยแต่เป็นกุ้งมาไม่รู้
หวานปะ
ไม่ได้ว่ะ ผัดอะไรอ่ะ ผัดแหลม จะใส่ผงชูรส
ฝากอันนี้ใส่เข้าไปในข้าวใหญ่ซูน
อืม
ใช่ป่าวะใช่
ใช่
แล้วก็รสดีอีกนิดนึงเพราะว่าอันนี้เป็นแบบนัวเค็มประมาณนี้
อ่ะ
ใส่เข้าไป
ช้อนเล็กเนาะ
1ช้อนชา พอเพราะว่า เดี๋ยวสุขภาพไตจะบรรลัย
คุณสนิปเหรอ
นี่
มีความ
ได้ไหมกลิ่นเขาถือว่าผ่านไหม
มีความตุตันคาเมน
เป็นไงว่าตุตันคาเมนนี่ฟาโล มีความฟาโลใช่ไหม
จะมีแบบเบรกแบบกลิ่นเหมือนอารมณ์แบบว่าที่เราทำข้าวเหนียวอะ
รสชาติ
อ๋อเขาใส่แต่หัวกุ้งเนื้อกุ้งไม่ใส่นะ
ยังไม่ใส่
โอ้ เปรี้ยวเหี้ยๆเลยสัตว์ เอาน้ำตาลตัด
วิธีแก้แก้ไม่ยาก
ทำไง
ทำไง ทำใหม่ไหมล่ะ
ไม่ทำ ไปเลยนี่ คือมันแกงส้มหวานๆนะมันเป็นแกงส้ม ติดหวานเค็ม เฮ้ยผมว่าผมเอาไอ้เหี้ยมาขามออกมานิดนึงดีกว่า
เออเนาะเปรี้ยวไป
นะ ช่วยเหรอวะ
ช่วยนิดหนึ่ง หวานไม่เติมน้ำตาลปี๊บหรอ
น้ำตาลปี๊บพอแล้ว ขับมาแล้ว
วันจันทร์ฉันคิดถึงเธออยู่วัน
สาม
ไปหาได้บอก
สี่
สี่เล็ก
ไม่เอาแล้วครับจ่า
ดีไหม
โอ้โหมีบาดคอมันบาดคอ
บาดเส้นเลือดขึ้นคอเลย เอาเติมอีกแล้ว
เอา
น้ำมันเยอะไง
อ๋อ ใหญ่ด้วยนะนี่หม้อใหญ่นะ
พอละกุ้งลงเลย
แสดงว่าตัวน้ำนี่ได้แล้ว
ตัวน้ำได้ละอุ้ยลืมแกะให้ ตัวนึงแล้วกัน เดี๋ยวจะให้คุณเจมส์นะตักแบ่งเนาะอันนี้เป็นฝั่งของเชฟหมิงนะฮะแล้วอันนี้เป็นฝั่งของเชฟ แคมป์นะครับผม
นี่สียังไม่มีเขียวจริงๆมันต้องมีเขียวด้วยนะ
เฮ้ยเดี๋ยวคุณเจมส์ไหน
ชิมน้ำก่อนชิมน้ำ
เก็บความคิดเอาไว้
มีอะไรแนะนำไหมมีอะไรแนะนำก่อนกินนะครับเชฟ
ค่อนข้างที่จะ หวาน เปรี้ยวนิดหน่อย
อ่าฮะ
แต่โดยรวมแล้วดีเนาะ
อุ้ย คนหวานไงคนลาดลีได้กินหวานนะ โอ้โหถึงก็มองมี อะไรวะมีอะไรข้างบนวะเก็บไว้ในใจก่อน มาฝั่งของทางเชฟแคมบ้าง
ก็ถูกรสชาติ
น่ากินกว่าเยอะเลย
มึงมันมีหมูสามชั้นได้ยังไง แล้วมีเห็ดด้วยเห็ดเข็มทอง
มีข้าวนิดนึงกันเนาะ
เอาแล้วทำไมของกูมีกับข้าวอ่ะ
โอ้ยกินเป็นข้าวต้ม
โอ้มีซ้ำมันซ้ำว่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ถึงเวลาตัดสินนะครับเดี๋ยวขอเชิญผู้เข้าแข่งขันทุกคนยืนประจำ
เคารพธงชาติเหรอ
ตำซั่ว
ตำสุดตำแหน่ง
เฮ้ย ทำไมมึงเบิ้ลน่ะ ไอ้เจม
ยังรอไม่เสร็จไง
อ๋อ ถึงเวลาประกาศ ผู้ชนะฮะ
รสชาติของคุณหมิงอ่ะ หวานออกไทยๆแบบไทยเลยแบบคนไทยกินเลยมันจะเปรี้ยวเปรี้ยวหวานแต่เนี่ยน่าจะนัวของคุณแคมป์เนี่ยน่าจะนัวจากเพราะเป็นหมูด้วยปะอันนี้มันอยู่ที่คนชอบนะ
คนใต้คนใต้ ไอตัวน้ำผมปรุงให้มันพอใจก่อนแล้วผมค่อยใส่
เครียดไหม
เฮียครับ
อยากกลับบ้านไหม
อยากกลับบ้าน
ทุกอย่างอยู่ที่เชฟเจมส์แล้วนะครับตอนนี้
อ่ะ งั้นก็ต้องเอาแบบเอาตามที่ผมชอบแล้วกันนะ
อ่ะมันต้องเป็นลิ้นเชฟอ่ะ
ผมให้ คุณแคมป์ชนะ เฮ้ยแต่
มึงผิดแล้วไอ้สัตว์มึงผิดแล้วไอ้เหี้ย มึงเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าไอ้สัตว์แกงส้มไอ้เหี้ย
คือของคุณหมิงก็อร่อยเพิ่มเปรี้ยวนิดนึงจบเลย
ดีกว่าไม่พ่อกูแดก
มันมี3ชั้นนั่นแหละ
อ๋อ
เฮ้ย
ขออีกคำหนึ่งใช่
ของคุณแคมป์นะ
เฮ้ย
นี่คุณเอาไปให้พ่อคุณกินเถอะ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่อันนี้เก็บไว้ที่บ้านเอาไปฝากที่บ้าน
โอ้โห
ลองแคมป์ลองอร่อยด้วยของคุณหมิงอะแต่มันอร่อยแบบไทยๆอะคนไทยกินอะรสชาติเนี้ย
โอ้ยคุณไม่ใช่คนไทยหรอ
อร่อย
ถ้าคุณใส่หมูคุณชนะไปแล้วคุณหมิง
โอ้โห
คุณดันไปใส่ผักเยอะกาก
อ้าวเฮ้ย ไอ้เหี้ยนี่มันแกงส้มไอ้สัตว์ น้ำซุป
เหมือนร้านข้าวแกงอ่ะ
โอ้โห
นะ
ไม่เปิดร้านข้าวแกงเดี๋ยว
ที่ไม่ค่อยมีคนซื้อ
เฮ้ย
รอเล่นรอเล่น
ไม่ทันแล้ว